ข้างหลัง
ครับ ครับครับ
แพงก็อยู่นี่อีก
มาเด้อพี่น้องมา
สี่ถุงกว่า
กินเนื้อย่างครับ นี่ครับร้านเนื้อย่าง
เค้กเค้กเค้ก
นี่ครับมาวันเกิดวันเกิดเดี๋ยวเอาเค้กวางไว้หน่อย เห็นเค้กวันเกิดนี่นะครับวันเกิดครับวันท่านได้เป่านะครับเจ้าของวันเกิดคนนะ ของวันเกิด มาครับกินแคนแคน นี่ครับเค้กวันท่านได้เป่านะ จากนั้นยังเป่าเค้กครับ มาครับวันเกิด เกิดไอ้เหมียวมาเด้อพี่น้องเฮา มากินหมูย่างน้ำกันครับนะ
ใหม่แล้วครับหมูย่าง
ใหม่แล้วครับไม่มีคนกินครับ
มีคนกินครับ
ใหม่แล้ว <laughs> การการจะโพสใหม่นะครับ
ออกกุ้งว่าที่จาน
มาแล้วเรามาพร้อมกัน
เดี๋ยว
ใหม่แล้วครับ ใหม่แล้วครับอันนี้
เดี๋ยวครับ
ใหม่แล้วครับมามามาครับ นี่ครับ เนื้อหวานๆครับ หวานหวานครับ
เอาเดี๋ยว
หมูสามชั้น หวานหวานมาเด้อครับ นี่ครับเจ้าของวันเกิดแมว
อันนี้ตัดเค้ก
ของวันเกิด
มา
ครับมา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 พี่น้องเห็นหมูย่างน้ำกันแซ่บๆ ทำไมฝรั่งเป็นย่างนะครับ โอ้ยหมองย่างแล้วเนี่ยเอาออกให้เบิดเลย สีบลงใส่นี่ก็ได้หมู เอาไว้จักหน่อยกันอาจจะขีบกัน ใส่ถุงฟูๆแซ่บๆนะ
อืม
ฟูๆ
มันมีเนื้อนำบ่
เอามาต่อครับ นะครับมาอีกถาด ต่อต่อ อืม หมูสามชั้น แซ่บเบียร์บ่อั้นครับ กดเอาเลยเบียร์ครับใจแค่เดียวแก้วไปกดเอาบ่อั้น นี่ครับแก้วเบียร์ กดได้เลยบ่อั้นหมูหมูกับบ่อั้นครับ กินได้ตลอดนะครับเบียร์ กดเลยแก้วไปกดเอาเลยครับกินบ่อั้นผู้ใดมักเบียร์ครับต้องมาหม่องนี้ผู้ใดมักเบียร์นะครับ
ไป
ต้องร้านใหญ่โตครับปู้คนหลายครับทั้งนั้น กินบะอันครับในย่างทั้งหนังหมู
นี่ครับมาต้องกินเลย
สามสัน
เบียร์บุฟเฟ่
เบียร์บุฟเฟ่ครับเดี๋ยวนี้ว่าจะกินได้ครับเอาจนหักแตกมันก็ได้ครับ <laughs> ห่างออกจากร้านมาได้เด้อ เบียร์แบบบุฟเฟ่ครับเนี่ย ไม่จอให้ รถสั่งได้เลยเดี๋ยวเขาแก้วพิเศษมาให้ เห็นครับ นะครับ เบียร์แบบบุฟเฟ่ แก้วไปตั้งกินได้เลย กดขึ้นปูดปูดขึ้นเลยครับ มาเด้อพี่น้องใครอยาก อันนี้กิมจิ นะครับเบื้องหลักฐาน เบื้องหลักฐาน
เขียวละให้ละ
ของวันเกิดครับนะของวันเกิด มามามา
มันเจ็บ
เนื้อหวานๆครับ หวานๆแซ่บๆครับ นี่ครับแซ่บๆ <laughs> เนื้อหวานๆแซ่บๆมามาพี่น้อง นะครับคลิปนี้ฝากไว้ตรงนี้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเด้อครับพี่น้องเดินดนลงแค่หนึ่ง จะลงให้พี่น้องเบิ่งอันใดอีกอะคอยติดตามครับ สวัสดีครับ